มิชาทึ่งค่าตัวชนาธิปมูลค่าที่แท้จริงไม่ใช่130 ล้าน การเซ็นสัญญาคว้าตัวชนาธิปสรงกระสินธ์แนวรุกทีมชาติไทยของคาวาซากิฟรอนตาเล่ทีมแชมป์เจลีก 4 สมัยทำเอาสะเทือนวงการฟุตบอลญี่ปุ่นเลยทีเดียวนะครับ ข่าวลือหนาหูว่าค่าตัวของชนาธิปอยู่ที่100 ล้านบาทบ้างหรือ130 ล้านบาทบ้างแต่แท้ที่จริงแล้วค่าตัวของชนาธิปที่ถูกพูดถึงกันอย่างมากในญี่ปุ่นตอนนี้ทะลุถึง150 ล้านหรือราว500 ล้านเยนเลยทีเดียวนะครับการย้ายทีมของชนาธิปทำเอามิชา มิไฮโลเปโตวิชกุนซือใหญ่ของทีมคอนซาโดเล่ซัปโปโรต้องทึ่งกับมูลค่าการย้ายทีมที่สูงมากๆของชนาธิป ว่าไปว่าไม่อยากเชื่อดีลนี้ผมไม่อยากเชื่อเลยในญี่ปุ่นเป็นจำนวนที่น่าเหลือเชื่อคำกล่าวของมิชาหลังรู้ถึงค่าตัวในการย้ายทีมของชนาธิปแม้กระทั่งยาชิคาสุโมมุระประธานสโมสรฮอกไกโดคอนซาโดเล่ซัปโปโรยังเปิดเผยว่าไม่มีดีลการย้ายที่มีมูลค่าเช่นนี้ในลีกญี่ปุ่นมาก่อน โดยโมมุระเผยว่าค่าเซ็นสัญญานั้นเป็นจำนวนที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในตลาดซื้อขายญี่ปุ่นถือว่าการย้ายทีมของเจชนาธิปสรงกระสินธ์ในครั้งนี้ถือว่าเป็นดีลประวัติศาสตร์เลยนะครับ ครับเรามาดูทางด้านคาวาซากิฟรอนตาเล่กันบ้างนะครับ สะเทือนทัพช้างศึกฟรอนตาเล่ต้องการคว้านักเตะไทย2คนฟรอนตาเล่ต้องการรวมชนาธิปธีราทรหลังจากคาวาซากิฟรอนตาเล่ทีมลีกสูงสุดของญี่ปุ่น4สมัยบรรลุข้อตกลงคว้าตัวเมสซี่เจชนาธิปสรงกระสินธ์แนวรุกทีมชาติไทยจากคอนซาโดเล่ซัปโปโรเข้าสู่ทีมอย่างไรก็ตามคาวาซากิฟรอนตาเล่ไม่ได้เพียงที่จะคว้าตัวชนาธิปเป็นนักเตะเพียงคนเดียวเข้าสู่ทีมเท่านั้นนะครับแต่ทีมเจลีกของญี่ปุ่นยังต้องการคว้าธีราทรบุญมาทันเข้าเสริมแกร่งทีมอีกด้วยโดยมีรายงานว่าคาวาซากิฟรอนตาเล่ได้ยื่นข้อเสนอให้กับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสแล้ว แต่หลังจากมีการยื่นข้อเสนอปรากฏว่าแบ็กซ้ายทีมชาติไทยของเราต้องการกลับมาค้าแข้งยังประเทศไทยทำให้ฟรอนตาเล่ต้องหยุดการเจรจาซึ่งนั่นทำให้แฟนบอลพลาดโอกาสที่จะได้เห็น2แข้งท็อปของไทยลงสนามร่วมทีมเดียวกันในศึกเจลีกของญี่ปุ่น ท้ายที่สุดบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็เปิดตัวธีราทรบุญมาทันกลับสู่รังสายฟ้าอีกครั้งทั้งนี้ชนาธิปสรงกระสินธ์และธีราทรบุญมาทันเป็น2นักเตะไทยในประวัติศาสตร์ที่ลงสนามเกิน100 นัดบนเวทีเจลีกของญี่ปุ่น เตรียมชมเมสซี่เจแมตช์แรกกับคาวาซากิฟรอนตาเล่เมสซี่เจประเดิมฟรอนตาเล่ 12 กุมภาพันธ์แมตช์แรกซุปเปอร์คัพชิงแชมป์ญี่ปุ่นหลังจากสร้างความฮือฮาไปแล้วยักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่นคาวาซากิฟรอนตาเล่บรรลุข้อตกลงคว้าตัวเมสซี่เจชนาธิปสรงกระสินธ์กัปตันทีมชาติไทยไปร่วมทีมถือเป็นดีลสะเทือนที่สุดของการย้ายในประวัติศาสตร์ลีกญี่ปุ่นเลยนะครับแมตช์ทางการเกมแรกที่แฟนบอลไทยจะได้เห็นเมสซี่เจชนาธิปสรงกระสินธ์ลงสนามประเดิมแรกให้กับทีมแชมป์เจลีก 4 สมัยในรายการซุปเปอร์คัพศึกแชมป์ชนแชมป์ของญี่ปุ่น ซึ่งคาวาซากิฟรอนตาเล่พบกับอุระวะเรดไดมอนด์ในวันที่ 12 กุมภาพันธ์ แข่งขันกันที่สนามนิสสันสเตเดียมรังเหย้าของโยโกฮาม่าเอฟมารินอสอดีตทีมเก่าของธีราทรบุญมาทัน ซึ่งนั่นหมายความว่าเราจะได้เห็นชนาธิป สรงกระสินธ์ชูถ้วยแชมป์แรกให้กับต้นสังกัดใหม่คาวาซากิฟรอนตาเล่อย่างแน่นอนนะครับ กระหึ่มวงการฟุตบอลไทยกฤษดากาแมนจะไปลาลิก้าสเปน หนึ่งในนักเตะที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม และเป็นกำลังสำคัญลงสนามอย่างต่อเนื่องให้กับทีมชาติไทยชุดใหญ่ ยุคมาโน่โพลกิ้งในศึกฟุตบอล AFF Suzuki Cup 2020 นั่นก็คือกฤษดากาแมน แนวรับจากทัพฉลามชลวัย 22 ปี ที่มาโน่โพลกิ้งจับไปยืนในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟพร้อมกับสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม โค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐกุนซือใหญ่ของทัพฉลามชลชลบุรี FC ได้เปิดใจ หลังเจอคำถามว่าหากกฤษดากาแมนหลังจบทัวร์นาเมนต์ AFF Suzuki Cup 2020 แล้ว กลับไปรับใช้ต้นสังกัดชลบุรี จะส่งเขาเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟซึ่งเขากำลังทำผลงานได้ดีกับทีมชาติไทยหรือไม่ ทางโค้ชเตี้ยตอบว่าคงไม่สำหรับกฤษดากาแมนจะต้องเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับ เนื่องจากจะต้องเตรียมตัวเพื่อไปลุยลาลิก้า 2 สเปนในอนาคต ทางโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐระบุว่าได้มีการพูดคุยกับทีมงานชลบุรี รวมถึงโค้ชเฮง วิทยาลาหกุลแล้วว่า จะต้องยกระดับเจ้าและกฤษดากาแมน เพื่อไปในระดับที่สูงกว่าเอเชีย ซึ่งนั่นหมายความว่าอาจจะไปในลาลิก้า 2 สเปน การไปเล่นในระดับนั้น เล่นตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟไม่ได้อยู่แล้ว โดยยืนยันจะปั้นเขาให้เป็นมิดฟิลด์ตัวรับที่ดีคนหนึ่ง และอาจจะเป็นเสน่ห์ของเขา ซึ่งเขาสามารถเติมเกมรุกได้ เป็นมิดฟิลด์ box to box ได้ นี่เขาเริ่มพัฒนาขึ้น ผมมองว่าไปเล่นในลีกที่สูงกว่าไทยลีก หรืออาจจะเป็นเจลีก ผมเชื่อว่าเจ้าและมีสิทธิ์พัฒนาไปถึงจุดนั้นได้ ซึ่งโค้ชเตี้ยมองว่าจุดเด่นของกฤษดาคือการเปิดบอลได้ผ่านบอลดี แต่ว่าความเขี้ยวของอาเซียนกับเอเชียมันคนละเรื่องกัน แล้วแต่มุมมองของโค้ช แต่ส่วนตัวของผมมองว่าหากอยากจะให้กฤษดามีคุณภาพ และเกิดประโยชน์กับวงการฟุตบอลไทย ต้องสร้างให้เขาเป็นมิดฟิลด์ตัวรับ และไปลุยยุโรป ซึ่งเขาก็มีโอกาสที่จะไปได้